สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่องของเฮียอาร์มสายสเต็ปคนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลของวันพุธ ที่ 3 เมษายน โดยวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลทั้งหมด 4 คู่ คู่แรกจะเป็นอาร์เซนอลพบลูตันทาวน์คู่ที่ 2 เบรนท์ฟอร์ดพบไบรตัน คู่ที่ 3 ปารีสพบสเตทแลนด์ และคู่สุดท้ายแมนซิตี้พบแอสตันวิลล่า แต่ก่อนจะไปดูการวิเคราะห์ฟุตบอล ทางเฮียมีกลุ่มแจกทีเด็ดทุกวัน หากสนใจเป็นครอบครัวเดียวกับเรา สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @arm88 อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกที่เราจะมาวิเคราะห์ก็คืออาร์เซนอลพบลูตันทาวน์ ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมมันก่อน ด้านอาร์เซนอลแข่ง 29 นัด ชนะ 20 เสมอ 5 แพ้ 4 อยู่อันดับที่ 2 ของตาราง ส่วนด้านลูตันทาวน์แข่ง 30 นัด ชนะ 5 เสมอ 7 แพ้ 18 อยู่อันดับที่ 18 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมมันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของอาร์เซนอลที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 1 ครั้งจาก 1 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ครั้ง ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากอาร์เซนอลแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านลูตันทาวน์แข่ง 10 นัดหลังสุด ไม่ชนะเลยเสมอ 3 แพ้ 7 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากอาร์เซนอลแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 5 ครั้งแพ้ 1 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านลูตันทาวน์แข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากอาร์เซนอลจะมาในแผน 4-3-3 ส่วนทางด้านลูตันทาวน์จะมาในแผน 4-3-3 เช่นกัน เรามาดูสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คน ด้านอาร์เซนอลมีผู้เล่นบาดเจ็บหนัก 1 คน ส่วนทางด้านลูตันทาวน์มีผู้เล่นบาดเจ็บหนัก 9 คน บาดเจ็บเล็กน้อย 3 คน ผลสกอร์ที่คาด อาร์เซนอลเปิดบ้านชนะ 3-0 มาต่อที่คู่ที่ 2 ระหว่างเบรนท์ฟอร์ดพบไบรตัน ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมมันก่อน ด้านเบรนท์ฟอร์ดแข่ง 30 นัดชนะ 7 เสมอ 6 แพ้ 17 อยู่อันดับที่ 15 ของตาราง ส่วนทางด้านไบรตันแข่ง 29 นัดชนะ 11 เสมอ 9 แพ้ 9 อยู่อันดับที่ 9 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของ ไบรตันที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 2 ครั้งจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 เสมอ 1 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมมันบ้าง เริ่มจากเบรนท์ฟอร์ดแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์ สูง 2 ต่ำ 2 ส่วนทางด้านไบรตันแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 5 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจาก เบรนท์ฟอร์ดแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านไบรตันแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 2 ครั้งเสมอ 1 แพ้ 3 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากเบรนท์ฟอร์ดจะมาในแผน 3-5-2 ส่วนทางด้านไบรตันจะมาในแผน 3-4-3 เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คน ด้านเบรนท์ฟอร์ดมีผู้เล่นบาดเจ็บหนัก 7 คน ส่วนทางด้านไบรตันมีผู้เล่นบาดเจ็บหนัก 5 คนบาดเจ็บเล็กน้อย 1 คน ผลสกอร์ที่คาดไบรตันบุกชนะ 3-0 มาต่อกันเลยที่คู่ที่ 3 ระหว่างปารีสพบสเตทแลนด์ก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านปารีสแข่ง 27 นัดชนะ 18 เสมอ 8 แพ้ 1 อยู่อันดับที่ 1 ของตาราง ส่วนทางด้านเลนแข่ง 27 นัดชนะ 10 เสมอ 9 แพ้ 8 อยู่อันดับที่ 8 ของตาราง เรามาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง ซึ่งจะเป็นฝ่ายของเลนที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 2 ครั้งจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากปารีสแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 1 ส่วนทางด้านเลนแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากปารีสแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 3 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 4 ส่วนทางด้านเลนแข่ง 6 นัดหลังสุดชนะราคาบอล 4 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 3 ต่ำ 3 ผลสกอร์ที่คาด เลนบุกชนะ 1-0 มาต่อกันเลยที่คู่สุดท้ายระหว่างแมนซิตี้พบแอสตันวิลล่าก่อนอื่นเราไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมกันก่อน ด้านแมนซิตี้แข่ง 29 นัดชนะ 19 เสมอ 7 แพ้ 3 อยู่อันดับที่ 3 ของตาราง ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง 30 นัดชนะ 18 เสมอ 5 แพ้ 7 อยู่อันดับที่ 4 ของตาราง ต่อไปเราจะมาดูสถิติที่พบกันของทั้งสองทีมกันบ้าง โดยจะเป็นฝ่ายของแมนซิตี้ที่คว้าชัยชนะไปได้ถึง 2 ครั้งจาก 4 เกมหลังสุด โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อไปเราจะมาดูผลการแข่งขันของทั้งสองทีมกันบ้าง เริ่มจากแมนซิแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 7 เสมอ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 3 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง 10 นัดหลังสุดชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 โดย 4 นัดหลังสุดแบ่งเป็นสกอร์สูง 2 ต่ำ 2 ต่อมาเราจะมาดูทางด้านราคาฟุตบอลกันบ้าง เริ่มจากแมนซิตี้แข่ง6นัดหลังสุดชนะราคาบอล 1 ครั้งเสมอ 2 แพ้ 3 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 1 ต่ำ 5 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าแข่ง6นัดหลังสุดชนะราคาบอล 3 ครั้งแพ้ 2 โดยจะแบ่งเป็นสกอร์สูง 4 ต่ำ 2 และต่อไปเราไปดูกันต่อที่ไลน์อัพของนักเตะของทั้งสองทีมและแผนการเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มจากแมนซิตี้จะมาในแผน 4-1-4-1 ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่าจะมาในแผน 4-4-1-1 เรามาดูกันสักหน่อยว่าทั้งสองทีมมีผู้เล่นบาดเจ็บกี่คน ด้านแมนซิมีผู้เล่นบาดเจ็บเล็กน้อย 4 คน ส่วนทางด้านแอสตันวิลล่ามีผู้เล่นบาดเจ็บหนัก 3 คน บาดเจ็บเล็กน้อย 3 คน ติดโทษแบน 1 คน ผลสกอร์ที่คาด แมนซิเปิดบ้านชนะ 2-0 ส่วนใครที่ชอบคู่ไหนก็สามารถเอาการวิเคราะห์ในคลิปนี้ไปตัดสินใจกันได้เลย แต่ถ้าคอบอลคนไหนอยากตามเฮีย แอดไลน์เฮียตามมาได้เลย ในกลุ่มเฮียมีการให้ฟุตบอลทั้งสเต็ปและเต็ง รับรองไม่มีผิดหวัง เอาเป็นว่าหากสนใจแอดไลน์เฮียมาได้ทางไลน์แอดที่แสดงอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลย